การกระจายอำนาจ การปกครองส่วนท้องถิ่น และก็การบริหารราชการรูปแบบพิเศษ เรามีการจัดประชุมคณะกรรมาธิการ ซึ่งเป็นเรื่องร้องเรียนของท่านนายกเทศมนตรี เมืองร้อยเอ็ดนะครับ เรื่องของการนำเข้า รถยนต์ที่ใช้แล้ว ในราชอาณาจักรก็มีปัญหา เราก็พิจารณามาหลายรอบนะครับ วันนี้ก็ติดที่ระเบียบของ กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้า ระหว่างประเทศ นะครับ ได้ไปกำหนดระเบียบขึ้นมาใหม่ ทำให้ปัญหาอุปสรรค แล้วก็ได้กระทบกับองค์กรท้องถิ่น ที่เคยได้รับบริจาครถที่ใช้แล้วจากประเทศญี่ปุ่น โดยที่ผ่านมา ก่อนที่ระเบียบนี้จะออกมาใช้ ในแต่ละปีนะครับ ได้มีหลายประเทศ ได้บริจาครถดับเพลิงที่ใช้แล้วให้กับองค์กรท้องถิ่น ในประเทศไทยได้ไปใช้งานในการบรรเทา สาธารณะแก้ปัญหาอัคคีภัย วันนี้ เราพยายามประชุมหาทางออกให้กับทาง องค์กรท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกบรรจงนะครับ ท่านนายกเทศมนตรี เมืองร้อยเอ็ด ท่านก็มีข้อผูกมัดกับโรตารี่ระหว่างโรตารี่เมืองร้อยเอ็ดกับโรตารี่ที่ ประเทศญี่ปุ่นในการที่จะบริจาครถให้กับทางเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด แต่เมื่อระเบียบของกระทรวงพาณิชย์ออกมา ที่ไปกำหนดอายุรถที่จะนำเข้าในประเทศไทยได้ ต้องเป็นรถดับเพลิงที่อายุไม่เกิน 5 ปีนับตั้งแต่วันผลิตจนถึงวันบริจาค หรือรถพยาบาลอายุไม่เกิน 7 ปีนับตั้งแต่ปีผลิตจนถึงวันปีที่บริจาค ซึ่งเป็นปัญหาที่ทางนายก ได้มาร้องเรียนต่อคณะกรรมาธิการ เราก็ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาชี้แจงนะครับ และก็ได้เรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ หลายครั้งนะครับ ก็ยังไม่ได้มาชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการว่าปัญหาอุปสรรค เกี่ยวกับระเบียบดังกล่าวนั้น ทางกระทรวงพาณิชย์ จะมีทางออกอย่างไรทั้งที่ หน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องทั้ง 12 หน่วยงานก็เห็นด้วยกับข้อ สังเกตของคณะกรรมาธิการ และก็ข้อสังเกตของผู้ร่วมประชุมว่า ในกรณีที่เป็นรถ นำเข้า อายุ 5 ปีโดยเฉพาะรถดับเพลิง จะต้องมีหนังสือรับรองจากหน่วยงานที่บริจาค และก็เมื่อนำเข้ามาแล้ว ก็ต้องมีหนังสือรับรองของกรมขนส่งทางบกกรมควบคุมมลพิษในการตรวจสอบมาตรฐานของเครื่องยนต์หรืออุปกรณ์ ดับเพลิงต่างๆ อันนี้ทางนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดและก็ทางผู้บริจาคก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็เลยไม่เข้าใจนะครับว่าวันนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านคิดอะไรอยู่ ท่านกำลังปล่อยให้ภาระทั้งหมดเนี่ยเกิดกับท้องถิ่น ท้องถิ่นก็มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของงบประมาณอยู่แล้ววันนี้ แทนที่จะได้รับบริจาคเงินบริจาครถมาใช้ในการบรรเทาสาธารณภัย ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ยังไม่มีโอกาสได้เอารถที่มีความทันสมัย อยากเรียนท่านสื่อมวลชนด้วยนะครับว่ารถที่ทาง ญี่ปุ่น จะบริจาคให้กับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนั้นเป็นรถบันไดสูง 40 เมตร และก็วงเลี้ยวแคบนะครับสามารถเลี้ยวในที่แคบๆได้อันนี้คือทันสมัยที่สุด ก็ถ้าซื้อ ในประเทศไทยผมว่าอยู่ประมาณ 5-60 ล้านบาทนะครับแล้วองค์กรท้องถิ่นวันนี้ เขามีปัญหาเรื่องงบประมาณจัดเก็บรายได้ก็ไม่ได้เป้าขาดทุนปีหนึ่ง 38,000 ล้านบาท ก็ยังไม่ได้รับการเยียวยาอันที่สอง ถ้ามีข้อสังเกตของปปช.และตั้งข้อสังเกตกับเทศบาล ที่จังหวัดสุรินทร์ที่ซื้อรถดับเพลิงบันไดสูง 40 เมตรในมูลค่าคันละ 50 ล้านบาท ถามว่าคุ้มค่าไหมอันนี้ ก็ถูกตรวจสอบโดยปปช.อีกแต่ว่าทางเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจะได้รับบริจาครถฟรีๆจาก ประเทศญี่ปุ่นก็ยังมีปัญหาอุปสรรคในการนำเข้าด้วยระเบียบของกระทรวงพาณิชย์ซึ่งวันนี้ที่ประชุมก็มีความเห็นว่า เรา รอให้ท่านรัฐมนตรีมาชี้แจง มาร่วมประชุมกับเราที่คณะกรรมาธิการที่สภาผู้แทนราษฎรหลายรอบแล้วแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่มาก็ไม่คืบหน้า เราจึงมีความเห็นว่าเราจะประสานว่าเราจะไปเยี่ยม รัฐมนตรีที่กระทรวงพาณิชย์เองนะครับจะไปประชุมร่วมกัน กับท่านรัฐมนตรีเพื่อหาทางออกเรื่องนี้ให้โดยด่วนเพราะ ถ้า รัฐบาลหรือรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ ปล่อยให้เรื่องนี้เนิ่นนานไปนะครับผลประโยชน์ความเสียหายก็จะเกิดขึ้นกับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดที่จะต้องจ่ายค่ารถ2คันที่ทำสัญญาไว้กับทางญี่ปุ่น เกือบ 120,000 เยนต่อเดือนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งนะครับก็อยากฝากเรียน ผ่านท่านสื่อมวลชนด้วยครับช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับพวกเรา นะครับในฐานะที่เป็นตัวแทนขององค์กรท้องถิ่นเขามีความต้องการ ที่อยากได้ให้ทางกระทรวงพาณิชย์ได้แก้ระเบียบนี้โดยเร็วเพื่อให้องค์กรท้องถิ่นอื่นนะครับได้สามารถนำเข้ารถยนต์ที่ใช้แล้วโดยเฉพาะรถดับเพลิง มาบริการให้กับพี่น้องประชาชนได้เดี๋ยวผมจะให้ทางนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดคุณบรรจงนะครับได้ชี้แจงกับเราว่าปัญหาอุปสรรคทั้งหมดเนี่ย ทางออกเราจะออกอย่างไรนะครับเชิญครับ